ลวกเอาความคาวมันออกซื่อๆดอกคุณแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่จ้าช่องหญิง YouTube เบอร์นี้ได้ โอกาสย่ามดีแล้วเนาะจ้าเนาะติดหนี้มาโดนแล้วค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะเรื่องในการต้มน้ำสต๊อกเนาะค่ะ สัญญาว่าสิมาแชร์มาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้าต้มน้ำสต๊อกพะโล้เป็ดนะคะ มี เอฟ ซี บางท่านอยากได้สูตรค่ะ อยากรู้ว่าต้มน้ำสต๊อกเป็ดเป็นแบบใดค่ะมื้อนี้เฮาสิมีขาตั้งเนาะค่ะมื้อนี้เฮาสิต้มน้ำซุปกระดูกหมูจ้าบางคนก็ ค่ะบางท่านก็อาจสิเอาสต๊อก ไก่สต๊อกหมูตามใจเลือกเอาเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้ช่องหญิง YouTube สิเฮ็ดน้ำสต๊อกหมูเด้อจ้าหรือว่าน้ำซุปจ้ะแล้วเฮาก็ไปลงมือกันเฮ็ดเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือขาตั้งเขาเอิ้นมาขาตั้งหมูเนาะค่ะเนาะ ก็เขาเจ้าก็สิมีขายแล้วแต่เฮาสิซื้อเนาะคู่ละสิบบาทค่ะ สิบบาทสองอันสองอันนี้เพิ่นก็สิเอิ้นว่าคู่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ เนี่ยหนึ่งคู่หนึ่งคู่ค่ะ จะเรียกว่าหนึ่งคู่เนาะค่ะเนาะก็แล้วแต่ร้านเพิ่นนะคะ ได้หลายได้น้อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะเฮาก็ได้ลวกน้ำไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ลวกน้ำร้อนเพื่อล้างความคาวเนาะค่ะเนาะ ไอ้อยู่ ที่ขึ้นหน้าคลิปไปแล้วนะคะ แล้วหันนี้เฮาก็สิมีเกลือเนาะค่ะเนาะแล้วหันนี้ก็สิมีซีอิ๊วขาวค่ะรากผักชีบังเอิญเด้อค่ะเด้อผักชีรากผักชีนี่ก็คือ อันนี้เฮาปลูกเองเนาะค่ะ มันก็เลยเป็นรากใหญ่นิดนึงค่ะ ก็แล้วแต่นะคะเนาะใส่หลายก็แซ่บหลายค่ะรากผักชีมันสิหอมเนาะค่ะเนาะก็สิมีใบเตยมีแค่นี้เองค่ะ เครื่องปรุงน้ำสต๊อกเฮาบ่ได้ใส่เครื่องอีหยังหลายเนาะค่ะ เพราะว่าก็เฮาเพื่อ เก็บไว้ได้โดนค่ะ ค่ะ ค่ะหันนี้เฮาก็ตั้งหม้อไว้แล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็คือ หม้อใหญ่นิดนึงค่ะ เบอร์สี่สิบห้านะคะ ก็อยู่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะก็เริ่มหม้อก็จะเดือดแล้วค่ะ นี่อยู่ประมาณนี้ค่ะบ่ต้องถึงน้ำเดือดคักเนาะค่ะเฮาก็สามารถที่จะเอา ขาตั้งหมู ลงได้เลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกเขาก็สิเอาลงไปเนาะค่ะเนาะรากผักชีกับเกลือค่ะ ลงไปเลยนะคะเด้อ นี่ค่ะ เอาเกลือ เอาเกลืออยู่ประมาณ สามช้อนตวงนะคะ เนี่ย ค่ะ แล้วก็รากผักชีอยู่ประมาณกำหนึ่งนะคะ ใส่พอกลิ่นหอมนะคะเนาะ เพราะว่า แล้วอันนี้เขาก็เอา ค่ะ อันนี้เขาก็มาเอาขาตั้งเขาลงเลยนะคะเนาะ ขาตั้งหมูค่ะ อุ้ย ลงแรงไปนิดนึงค่ะ ค่ะ บางคนก็อาจจะเป็นสต๊อก หมูปนไก่ก็ได้ค่ะ โครงไก่เนาะค่ะ บางคนก็สิแบบเอาสต๊อก ไก่ค่ะ ก็เอาโครงไก่ได้ค่ะเด้อ แต่ว่า เอาหมูดีกว่าค่ะ ก็ต้มลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเราลวกเรียบร้อยแล้ว
แม่เอาปลาไปจีบแล้วติ
ก็สิเฮ็ดให้น้ำ
แม่เอาปลาไปจีบแล้วติ
สต๊อกเฮานี่มันใสสวยงามค่ะ น้ำใสเลยค่ะ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดเอิ้นอีกอันนึงก็คือเอิ้นน้ำซุปเนาะค่ะเนาะ น้ำซุปค่ะ น้ำซุปหรือว่าน้ำสต๊อก
ตะไคร้เลย ตะไคร้ของมา
เอิ้นใดคือกันนะคะ เอาลงเลยนะคะเนาะ มาน้ำมันจะใส
หม้อดินแดง หม้อดินแดง บักพริกลามาได้แหละ
ไปเลยค่ะ นี่ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆค่ะ เราก็จะต้มไปเลย นี่ อืม ไม่ต้องปรุงรส ค่ะ อันนี้ก็จะใส่ ค่ะซีอิ๊วขาวค่ะ อืม นี่ แล้วก็ใส่ ใบเตยเพื่อความหอมนะคะ ค่ะ นี่แค่นี้ค่ะ นี่แล้วก็จะ ปิดฝาไว้ แง้มๆค่ะ นี่เลยนะคะ นี่ แค่นี้นะคะ นี่ ง่ายๆแค่นี้ค่ะ มันก็จะมีเดี๋ยวเราก็มา นี่แหละหม้อน้ำซุปเฮาบ่ต้องรอให้หม้อเดือดบุ๊กบุ๊กเด้อค่ะ เฮาก็เอาลงเลยตอนที่ หม้อกำลังมีความร้อนอยู่ประมาณ หนึ่งส่วนสามเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ลงเอากระดูกหมูลงไปเลยค่ะ แล้วก็เห็นว่ามันจะน้ำใสปิ้งเลยค่ะ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดน้ำสต๊อกให้ใส งาม เฮ็ดน้ำซุปต่างๆ ก็คือต้องลวกกระดูกหมูก่อนเด้อจ้า แล้วคราวนี้เฮาก็มารอเบิ่งเนาะ เนาะจ้าว่า ให้หม้อเดือดท่านี่ เพราะว่าเฮาสิบ่ให้หม้อหม้อเดือดแห้งเด้อค่ะ ต้มเตาแก๊สนะก็จะดีที่สุดค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ช่องอิ๋ง YouTube ต้มเตาถ่านค่ะ ประหยัดแก๊สนิดนึงค่ะ ช่วงนี้โควิด สิบเก้า บ่ค่อยอยากเข้าในเมืองค่ะ ไปเติมแก๊สเนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้องใช้ถ่านตามบ้านของเฮา บ้านนอกเฮานี่แหละจ้า มื้อนี้ก็ นี่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือหัวไชเท้าเด้อจ้า ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้จ้า ถ้าใครชอบก็ใส่ได้นะคะ ค่ะนี่ค่ะ ค่ะ นี่เราก็มาซ่อน ซ่อนฟองเนาะค่ะเนาะ ฟองที่จะเกิดขึ้นก็บ่หลายค่ะ เพราะว่าเราลวกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ก็เลย นี่แหละค่ะ ถ้าสม อัน อันนี้ก็คือเราบ่ใส่เครื่องปรุงหลายจ้า เพราะว่าเราเอาไว้ท่า แล้วมื้อรุ่นเราก็อุ่นนะคะ เก็บไว้ได้โดนค่ะ ถ้าเราใส่แค่นี้เนาะจ้า บางทีเราก็สิไปเฮ็ดน้ำราดหน้าบ้าง สุกี้บ้างเนาะค่ะ เราก็ไปปรุงเอาใหม่อีกทีนึง ค่ะ ไปปรุงอาหาร เวลาขายอาหารตามสั่งเนาะค่ะ เราต้มหม้อน้ำ น้ำสต๊อกไว้นะคะ ถ้าผู้ใดมีอยากได้โครงไก่ก็ใส่ค่ะ มันสินัวสิแซ่บ คือกันจ้า เวลาเราสิเอาไปเฮ็ดราดหน้า เราก็เอาน้ำตรงนี้ล่ะค่ะ ไปปรุงราดหน้าเนาะจ้า หรือว่าไปผัดกะเพรา เฮ็ด ต่างๆ เฮ็ด ก๋วยเตี๋ยวสุกี้ เฮ็ดได้เบิดจ้ะ เราก็ไปปรุง เพราะว่าเราก็ต้องได้ไป ไปต้มจืดเนี่ย เวลาอาหารตามสั่งเนาะค่ะ เราต้มน้ำสต๊อกแบบนี้ไว้นะคะ เอามาเฮ็ดอาหารลูกค้าสิติดใจเลยค่ะ เพราะว่ามันได้รสนัวรสแซ่บของน้ำ กระดูกหมูขาตั้งค่ะ ขาตั้งหมูเนาะค่ะ แล้วก็จะมาซ่อนออกนะคะ ซ่อนออกน้ำมันก็สิเป็น ใสงามค่ะ นี่ นี่ แบบนี้ได้เลยได้อจ้า นี่แหละคือน้ำสต๊อกเนาะค่ะ ต้องการให้น้ำซุปนี่ หรือว่าน้ำสต๊อกหวาน เราก็ใส่ หัวผักกาดขาวได้ค่ะ บางคนก็จะใส่หอมหัวใหญ่ แต่ว่าเราสิบ่ใส่ มันจะเสียเร็วจ้ะ เนี่ย ใส่ลงไปแบบนี้ก็ได้จ้า ถ้าเราต้องการเก็บน้ำสต๊อกไว้หลายมื้อ ต้มทีเดียวหม้อใหญ่ๆ เราก็บ่ต้องใส่เครื่องอิหยังมากมาย เอาแค่น้ำนัวของกระดูกหมู ขาตั้งหมูเนาะจ้า ก็ สามารถเอาไปปรุง อาหารเมนูต่างๆได้สบายสบายได้จ้ะมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้ะคลิปนี้จ้าเอาแค่นี้ก่อนนะจ้ะเนาะคลิปนี้เนาะจ้าเดี๋ยวเรามาพอกันใหม่เนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า